คลิปนี้พาเพื่อนๆว้าไปที่งานโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสี่ คลิปนี้ไม่มีภาพของน้องลิซ่านะคะ เพราะว่าล่าสุดเหมือนว่ามีคนเจอน้องลิซ่าที่งานโคเชล่า โดยเขาบอกว่ามีคนบอกเจอลิซ่าที่โคเชล่ากำลังดู stage ของ Peggy gou
This is Peggy Gou. This is Peggy Gou.
ซึ่งเป็นดีเจระดับโลกนั่นเองนะคะ และก็บอกต่อว่าเขาบอกอยู่ใกล้กับลิซ่ามากแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมาเคารพความเป็นส่วนตัวค่ะ ซึ่ง Peggy gou ก็เป็นดีเจระดับโลก และก็เป็นนักธุรกิจหญิงด้วย และก็มีชื่อเสียงทางด้านดนตรีที่ได้รับรางวัลการันตีมากมายค่ะ ซึ่งก็มีบรรยากาศตอนที่คุณ Peggy gou เนี่ยค่ะ ขึ้นเล่นที่โคเชล่ามาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจอน้องลิซ่าที่ stage นี้อย่างไรก็ขอให้เต้าลิส enjoy นะ ภาพต่างๆนี้ค่ะ ถ้าหากว่าจะมีก็คงจะมีหลังจากนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีหลังจากนี้ แค่ได้ทราบว่าอ๋อน้องลิซ่าไป stage นี้ค่ะ ไปชมดีเจระดับโลกอย่างคุณ Peggy gou ทำการแสดงนั่นเอง อย่างไรก็ขอให้น้อง enjoy ค่ะ
Money from shows, my kind up. Spend this bread on jewels, don't spend it on smoke, man, spend it on gold.